สวัสดีครับ มาพบกับลุงบุญพาชม กันอีกคลิปครับ ตอนเย็นๆครับ ก็ เมื่อ แสงแดดอ่อนลงก็นำมะละกอที่ ลุงบุญได้เพาะชำเอาไว้มาซ่อม ลงในหลุมที่ เขาไม่หอกนะครับ หรือว่าหอกไม่สมบูรณ์นะครับ ก็มีไม่กี่หลุมนะครับ ก็มาชมมันครับ นี่ครับเพื่อนๆครับ ลุงบุญก็ นำลงมา ปลูกนะครับ เมื่อสักครู่เสียดายนะครับลุงบุญไม่ได้ทำคลิปตอนที่ เอามะละกอปลูกนะครับ ก็ได้ทำการปลูกปลูกเสร็จก็รดน้ำนะครับ ปลูกเสร็จก็รดน้ำให้น้ำเพื่อให้เขาติดต้นก่อนนะครับ นี่ครับ ก็มีอยู่ สามท่อนร่องนะครับ ที่ไม่ ไม่หอกหรือว่าหอกไม่สมบูรณ์นะครับ ก็มีหญ้าเริ่มขึ้นแล้วนะครับ นี่ครับ ก็นำมาซ่อมตอน ตะวันใกล้ตกดินนะครับ แล้วก็รดน้ำไว้ให้เขาตอนกลางคืนก็จะ ฟื้นต้นขึ้นมานะครับ ตอนกลางคืนเขาก็จะฟื้นต้นขึ้นมา วิธีการนำมะละกอมาปลูกก็ เสียดายครับลุงบุญไม่ได้ แกะจากถุง ให้เพื่อนๆได้ชมนะครับ ก็วิธีการ ถอดออกจากถุงก็ ลุงบุญก็ใช้มือนะครับสอดเข้าไป ที่ปากถุงนะครับ แล้วก็คว่ำถุง แล้วก็ ดันต้นออกมานะครับ ก็อย่าให้ดินแตกนะครับ ก็นำมาปลูกนะครับ ก็เพื่อนๆก็คงจะทำเป็นนะครับ นี่คือการนำมาปลูกหรือนำมาซ่อมนะครับ เน้น เอาเวลาตอนเย็นๆนะครับเหมือนครับ ตะวันก็เริ่ม คล้อยตกดินแล้วนะครับ ก็มาซ่อมในตอนเย็น เพื่อที่จะป้องกันไม่ให้ ต้นมะละกอของเราเหี่ยวนะครับ นี่ครับ ก็เดี๋ยวมาตอนกลางคืนน้ำค้างลงเขาก็จะฟื้น ปลูกแบบนี้ประมาณสัก ห้าถึงเจ็ดวันนะครับเขาก็จะติดต้น การติดต้นหมายถึงว่าละยอดของเขานะครับ ก็เริ่มที่จะต่อ ยอดขึ้นมาใหม่นะครับ นี่ครับ ก็เมื่อ ปลูกเสร็จซ่อมเสร็จก็ ให้รดน้ำทันทีนะครับ ให้รดน้ำทันทีเพื่อเราต้องการที่จะ ให้โพรงอากาศตอนที่เราขุดหลุมนะครับปลูก เขาหดตัวลงไปนะครับ ไม่มีไม่มีโพรงอากาศ ลงเหลืออยู่ มะละกอของเรา ก็จะติดต้นได้ดีนะครับ รากของเขาก็จะ ไม่กลวงด้านล่างนะครับ ก็จะทำให้มะละกอของเรา ติดต้นได้นะครับ นี่ครับ ก็ตอนแรกๆก็เมื่อซ่อมเสร็จก็ยังไม่ต้องลด ด้วยแป๊บนะครับ แค่ใช้ กระบวยลดก็ได้นะครับ เพื่อ เราเน้นที่โคนต้นก่อนนะครับ เน้นที่โคนต้นก่อน เมื่อติดแล้วก็ ค่อยมาให้น้ำกับแป๊บนะครับ นี่ครับ ก็ ขนาดต้นที่เอามา นำมาซ่อมนะครับนำมาปลูกเพื่อซ่อมแซมนะครับก็ยังไม่เน้นต้นที่โตนะครับ ขอแค่ขึ้นใบจริงประมาณสักสามสี่ใบนะครับนี่ครับเป็นใบจริงของเขาครับ สามใบสี่ใบก็พอแล้วนะครับ แค่นี้ก็ ติดต้นแล้วนะครับ เหตุที่ลุงบุญยัง เอาต้นเล็กๆมาซ่อมนะครับเพราะว่าเพื่อต้องการให้ราก เขาเดินได้แล้วก็รากอาจจะลงรากแก้วลงไปนะครับ ถ้าซ่อมต้นโตๆแล้วรากแก้วของเขาก็จะขดนะครับเขาจะไม่ลง ไปลึกนะครับ การซ่อม ขณะต้นยังเล็ก เรามีโอกาสที่จะมีรากแก้วลงไปด้านล่างได้นะครับ มะละกอของเราก็จะ ไม่เหี่ยวในตอนหน้าแล้งนะครับ แล้วก็ไม่ล้มตอนที่ โดนลมนะครับ ครับก็ ลุงบุญก็ได้ทำการ ซ่อม สามร่องนะครับก็อยู่ประมาณสัก ห้าหกสิบต้นได้นะครับที่ไม่หอกหรือว่าหอกแต่ไม่สมบูรณ์นะครับลุงบุญก็ ไม่เอาไว้นะครับ หอกที่ไม่สมบูรณ์ก็ทำการ ขุดซ่อมใหม่นะครับ นี่ครับที่ปลูกใน หลุมนะครับ ที่ปลูกด้วยเมล็ดในหลุมก็เริ่มโตขึ้นมาแล้วนะครับเริ่มโตขึ้นมา ดูดิครับ ใบจริงก็เริ่มออกขึ้นมาแล้วนะครับ แบบนี้เมื่อโตขึ้นนะครับก็จะมีรากแก้วลงไปลึกมาก ก็จะทำให้ มะละกอของเราทนทานต่อโรคได้ดีนะครับ ทนทานต่อ ภาวะอากาศ ได้ดี นั่นก็หมายถึงว่าช่วงแล้งหรือว่าช่วง ฤดูฝนหรือว่าฤดูลม มะละกอของเราก็จะยืนหยัดอยู่ได้นะครับ นี่ครับ ที่พอเริ่มจากหอกก็ยังมีนะครับที่พอเริ่มจากหอกก็ยังมี เพราะว่าฝังลงไปลึกนะครับ ฝังลงไปลึกก็ก็หอกขึ้นมาทีหลังนะครับ ส่วนที่ไม่สมบูรณ์เนี่ยครับลุงบุญก็นำมาซ่อม ก็อยู่เป็นท่อนร่องนะครับ อยู่ที่สาม สามร่องนะครับที่นำมาซ่อม นอกนั้นก็หอกอย่างสมบูรณ์แบบทั้งนั้นนะครับตรงนั้นก็หอกออกมาอย่างสมบูรณ์แบบ ก็ขึ้นอยู่ที่เมล็ดพันธุ์ด้วยนะครับ ขึ้นอยู่กับเมล็ดพันธุ์ดูดิครับ ก็พอที่จะเริ่มออกใบจริงแล้วนะครับ นี่คือการ ปลูกด้วยเมล็ดนะครับ ก็ รอแค่ใบจริงนี้เขาขึ้นมาประมาณสักสองใบนะครับลุงบุญก็จะใช้ปุ๋ย มาหว่านแล้วก็ รดน้ำให้นะครับเป็นปุ๋ยเร่งต้นนะครับ นั่นก็จำพวก ปุ๋ยที่มีไนโตรเจนเยอะ ก็ใส่ไม่ไม่ไม่มากนะครับใส่ไม่มากวิธีการใส่เดี๋ยวลุงบุญก็จะทำคลิปให้ เพื่อนๆได้ชมนะครับ วิธีการใส่ปุ๋ยตอนที่ยังเล็กๆนะครับ ใส่กันอย่างไรใส่เสร็จใช้น้ำอย่างไรก็เดี๋ยวจะ ทำคลิปให้เพื่อนๆได้ชมนะครับ ก็หอกดีมากนะครับหอกดีมากหอกทุกหลุมที่ ปลูกใน หลุมนะครับก็ลุงบุญบอกแล้วนะครับว่าการหอกก็อยู่ที่ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ส่วนที่ไม่หอกหรือว่าหอกไม่ดีวันนั้น ลุงบุญก็เอาเม็ดที่ เขาลอยน้ำนะครับ มา เพาะแล้วก็มาปลูกด้วยนะครับก็เลยหอกไม่ดี ปกติแล้วเมล็ดที่ ตอนที่เราทำการแช่ถ้าลอยน้ำก็ต้องทิ้งไปแต่บังเอิญลุงบุญ มีเมล็ดไม่พอ ก็เลยใช้เมล็ดที่ ลอยน้ำมาเพาะ ด้วยก็นำมาปลูก สามร่องนี้ ก็เลยไม่หอกนะครับหรือว่าหอกก็ไม่สมบูรณ์ก็เลย ต้องขุดทิ้งไปแล้วก็นำเมล็ดที่นำต้นที่ลุงบุญเพาะใส่ถุงมาซ่อมแซมนะครับ ครับ ก็ คลิปนี้นะครับ ก็คงมี อ่าอย่างเท่านี้นะครับก็นำเพื่อนๆมาชม มะละกอที่ลุงบุญซ่อมครับวันนี้แล้วก็ มะละกอที่ปลูกในหลุมนะครับความแตกต่างเป็นอย่างไรนะครับ การใช้เมล็ดที่ ลอยน้ำมาเพาะก็เป็นผลไม่ต้องมาซ่อมใหม่นะครับ ครับก็ท้ายนี้ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ลุงบุญต่อไปนะครับลุงบุญก็จะทำคลิปเกี่ยวกับ มะละกอไปเรื่อยๆนะครับ ก็เพื่อนๆที่สนใจเกี่ยวกับมะละกอก็เข้ามาชมลุงบุญได้นะครับ ครับก็ท้ายนี้ก็ขออวยพรเพื่อนๆนะครับเวลาเย็นๆ ขอให้โชคดีมีแต่ความสุขนะครับนอนหลับฝันดีกันนะครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ